มาจ้า มาเก็บหน่อไม้ฮวกกัน ใกล้สิวายแล้วเด้อ ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา พู้นน่ะ แหนงๆ หนึ่งๆ เก็บมันโลดพี่น้อง เออ หักเอา หักเอาโลด มันสิวายเบิดแล้ว แหนงนี่ก็สิว่าสิไปเฮ็ดหน่อ ห่อหมกกินจักหน่อยอะนะ พู้นๆ อื้อ หน่อน้อยๆ เฮาก็หักเอาโลด นี่ หักโลด น้อยๆ ก็หักไปโลด มันสิวายเบิดก่อน ไป กอนี่ก็เบิ่งดู เบิ่งดู เห็นบ่ โอ้ หน่องามๆ อยู่เด้ล่ะ นี่ กำลังจ๊อบๆ มันจะแซ่บ ไป ขึ้นไป ไป เบิ่งดู กอนี่ได้บ่ อืดโต หน่อแหม ลักซากอยู่ แต่ว่าหม่องนี้คนบ่ค่อยเข้าเด้เนาะ ก็พอได้อยู่อะ พอได้เก็บอยู่อะ เอา ไปอีก ไปอีก มา พอได้บ่ เออ หน่อแหม เบิ่งเด้อนี่ โอ้ ยาวเลยบัดนี้